อีกสักหนึ่งคันนะคะวันนี้เราจะพามารีวิวรถออแตนนะคะรุ่นบรรทุก1 0ถึง12ตันนะคะคันนี้เราก็ยังได้เห็นเป็นตัวท็อปอีกเช่นเคยนะคะก็เดี๋ยวเราพาไปชมเครื่องยนต์กันนะคะในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะก็จะเป็นเครื่องอีซุซุทบสามพันอินเตอร์นะคะเหมือนเดิมนะคะตัวท็อปของเราก็ยังเป็นโบอินเตอร์เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นคอมแอร์ของใหม่นะคะมีอุ้มลมให้นะคะหม้อน้ําของใหม่อินเตอร์ของใหม่นะคะ,ะตัวปั่นพาวเวอร์ของใหม่นะคะแล้วก็เราเดินระบบสายต่างๆให้นี่อ่ะสายเดินให้อย่างดีนะคะแลตัวกล่องแก้วนะคะนี่จะเป็นกล่องแก้วนะคะกล่องอากาศก็ตัวกระป๋องน้ำมันพาวเวอร์นะคะนี่นี่หม้อบักน้ำติ๊กก็จะอยู่ด้านล่าง ของช่วงล่างคันนี้นะคะเป็นช่วงล่างอีซูซู115นะคะยางหน้าเป็นยาง750ของ16นะคะแหนบต้องไม่เจสเ้นนะคะเป็นเกียบเบกจิฟฟี่นะคะก็เป็นอันนี้เกยลงเกยวัดดันลงนะคะก็จะเป็นเกียร์ความร้อนเกียร์ได้ชาร์จอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะแล้วก็สดระบบบีกมือนะคะตีปิดกล่องหลังให้อย่างนี้เองคันเกียร์นะคะคันเกียร์อยูน่นี้อันนี้คันยุกดำนะคะ,ะกล่องก็กล่องกว้างแบบนี้เลยนะคะ กองขวางนอนได้ของอะไรเวอร์นะคะมีแกนลคงใหญ่เลยจับทนัดมือส่วนตัวทั้งเบรก,กนะคะมีงามๆองกนะคะเป็นังมินยมนะคะต่อสายก็ตอกนะคะก็เป็นข้อตัวตรงเรือนะคะ,ะ,คะมีก็แ,แถมนะคะเป็นแตลแตมแบบนี้ให้พร้อมเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็ะต่องน้ำมันเรบรกนะคะส่วนตัวคาซีนะคะเป็นคาซีเด็กลังหน้าหกนะคะดามซับในให้เรียบร้อยประมาณนี้นะคะสโลว์นะคะเป็นสโลว์นิสันนะคะนิสัน ะะลูกอยากจับอย่างนี้นะคะกันสั่นนี่ได้เลยนะคะถังน้ำมันนะคะก็เป็นถังน้ำมัน60สลิตรนะคะใบใหญ่หญจุดๆใจส่จวนท่อก็เป็นท่อแฟดแบบนี้นะคะตัวกระบอกดํานะคะของเรานะคะใส่ให้เป็นกระบอกดํา6กตันนะคะซึ่งใส่กับตัวเดียว กับรุ่นเดียวกันกับตัว15-18ตันนั่นเองนะคะไม่ต้เอนเ็นองเรื่องว้มใหญ่ความโตของดำนะคะ <c oughs> ในส่วนของยางหลังนะคะยางหลังจะเป็นยาง825ขอบ16นะคะ <c oughs> แนบเตอาไม,ม้เสริมหน้าพิเศษให้เรียบร้อยนะคะในความหนาของ กระบะมินยมนะคะจริงๆเราสั่งได้นะคะว่าจะเอากระบะมีเนยมหรือกระบะเหล็กนะคะในความในรุ่นนี้นะคะจะกว้างอยู่ที่2เมตรสิบนะคะความยาวเฉพาะกระบะบรรทุกนะคะจะอยู่ที่4เมตรนะคะแล้วก็สูงเมตรหกสิบนะคะไฟไท้ายก็เป็น LED นะคะส่วนตัวตกแต่งก็สามารถเลือกได้ละะูกค้าอยากสั่งเพิ่มเติมแบบไหนก็ได้หมดนะคะอยากได้แบบไหนจัดให้เสมอค่ะนี่นะคะส่วนทรงรงเอว เป็นไซส์ที่เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่กําลังนี้อยู่ณตอนนี้นะคะขึ้นขายดีเลยก็ว่าได้นะคะสีสันนะคะก็สามารถเลือกได้นะคะลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะสีไหนนะคะเป็นลายเขียนชื่ออะไระต่างๆก็สามารถแจ้งได้นะคะในส่วนการตกแต่งด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะส่วนขั้นใหญ่ได้าาจุดแต่งเพิ่มเติมนะคะแบบไหนก็สามารถแจ้งเราได้นะคะเดียบร้อยอีกหนึ่งคันนะคะตอนนี้ก็คันนี้นะคะก็จะไปที่่า อำเภอบำเน็จลงนะคะจังหวัดช้ยภูมิเรานี่เองนะคะแล้วเดีเราจะเกินคลิปหน้านะคะวันนี้รีวิวคันรุ่น12ตันนะคะคลิปหน้าเราจะเจอกันรุ่น18ตันนะคะไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณค่ะ